สมัคร DV Lottery Green Card Lottery แล้วจะทำให้สมัครวีซ่าชั่วคราวประเภทอื่นไม่ผ่านจริงหรือไม่ ในแบบฟอร์ม DS หนึ่งหกศูนย์ มีคำถามถามว่าคุณเคยสมัครวีซ่าถาวรหรือเปล่า จะตอบคำถามอย่างไร จะทำให้มีผลกระทบทำให้สัมภาษณ์ไม่ผ่านหรือเปล่า ใครที่มีพ่อแม่พี่น้องสมัครวีซ่าถาวรประเภทอื่น สามารถสมัคร DV Lottery อีกได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปคุยกันในคลิปนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาตอบคำถาม DV Lottery Green Card Lottery เนื่องจากว่ามีเพื่อนพี่น้องหลายคนที่วางแผนจะสมัครวีซ่าชั่วคราวประเภทอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น บี วัน บี ทู วีซ่าท่องเที่ยวใช่ไหมคะ แล้วก็วีซ่านักเรียน เอฟ วัน เอ็ม วัน หรือว่าวีซ่า เจ วัน Au Pair หรือว่า Work and Travel เนี่ยหลายคนได้ไปจ้างเอเจนซี่ให้กรอกใบสมัครให้แล้วทางเอเจนซี่เขาก็บอกห้ามสมัคร DV Lottery เนี่ยนะคะ หลายคนก็ยังรู้สึกขัดข้องใจไม่เคลียร์ใจว่ามันจริงหรอ ถ้าเกิดว่าสมัคร DV Lottery แล้วจะทำให้สัมภาษณ์วีซ่าชั่วคราวประเภทอื่นไม่ผ่าน ถ้าเกิดถามความคิดเห็นของพี่มดเนี่ยนะคะ มันก็จริงและมันก็ไม่จริง เพราะว่าคนที่สมัคร DV Lottery แล้วไปสมัครวีซ่าชั่วคราวประเภทอื่น มีทั้งคนที่ผ่านได้วีซ่าแล้วก็มีทั้งคนที่ไม่ผ่านนะคะทุกคน มันไม่มีคำตอบที่ตายตัวในเรื่องของการสมัครยื่นวีซ่าชั่วคราวหลายๆประเภทเนี่ยนะคะ ทางสถานทูตอเมริกากงสุลเขาจะพิจารณาภาพรวมของผู้สมัคร ซึ่งแต่ละคนแต่ละเคสโปรไฟล์ก็จะแตกต่างกันไปมันเอามาเทียบกันไม่ได้นะคะ และหลักๆแล้วการพิจารณาวีซ่าชั่วคราวเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสมัครวีซ่าท่องเที่ยวเขาก็จะดูว่าคุณไปเที่ยวจริงหรือเปล่าไปแล้วเนี่ยคุณจะกลับหรือเปล่า คุณจะโดดไหม คุณมีแนวโน้มที่จะไปแอบทำงานหรือเปล่าแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกัน มันสมัครได้ ส่วนใครที่สมัครวีซ่านักเรียนเนี่ย เขาก็จะพิจารณาภาพรวมว่าคุณจะไปเรียนจริงหรือเปล่า จะไปแอบทำงานหรือไม่ คุณมีมีเงินมากพอที่จะจ่าย support ตัวเองในการที่จะใช้ชีวิตในอเมริกา แล้วก็จ่ายค่าเทอมเนี่ยครบถ้วนหรือเปล่านะแล้วคนที่จะไปสมัครอ่ะเป็น Au Pair หรือว่าเป็น Work and Travel เนี่ยเขาก็จะดูคุณสมบัติของน้องๆ ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสทำความเข้าใจในเรื่องของวีซ่าตัวเองเนี่ยที่ยื่นที่คุณจะยื่นขอนะคะ อย่าไปกังวลอย่าไปสับสน หลายคนอาจจะเชื่อว่าทางสถานทูตอเมริกาเขาจะมองว่าถ้าสมัคร DV Lottery แล้วเนี่ย คุณจะไปอยู่ยาวหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเอาจริงๆเนี่ยมันไม่เกี่ยวกัน มันขึ้นอยู่กับโปรไฟล์ของผู้สมัครเอง แล้วขึ้นอยู่กับวีซ่าชั่วคราวที่คุณสมัครนะจ๊ะ ตอบคำถามต่อมาในเรื่องของการกรอกฟอร์ม DS หนึ่งหกศูนย์ ออนไลน์สำหรับคนที่จะขอวีซ่าชั่วคราวประเภทอื่นๆ ซึ่งมันจะมี part ที่ สี่ นะคะ ที่ถามเกี่ยวกับเรื่อง previous ยู เอส travel information คำถามข้อหนึ่งเขาจะถามเกี่ยวกับว่าคุณเคยสมัครวีซ่าถาวรหรือไม่ ซึ่งตรงนี้ส่วนนี้พี่มดเข้าใจว่ามีเพื่อนพี่น้องหลายคนกังวลใจว่าจะตอบคำถามนี้อย่างไรตอบ yes หรือว่าตอบ no นะ เพราะว่าหนูเนี่ยกลัวว่าถ้าเกิดว่าหนูตอบ yes ไปแล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับการสัมภาษณ์วีซ่าชั่วคราวของหนูอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำถามให้ชัดเจนกันก่อนนะคะ เพราะว่าทุกคนงงกับคำถามนี้แล้วเข้าใจคำถามนี้ผิดนะคะอ่ะคำถามเนี่ยเขาถามว่า Has anyone ever filed an immigrant petition on your behalf with the United States Citizenship and Immigration Services? คำถามเขาถามว่า เคยมีใครเป็นสปอนเซอร์ยื่นขอวีซ่าถาวร หรือ Green Card กับ ยู เอส ซี ไอ เอส ให้กับคุณหรือเปล่า คำถามนี้มันหมายความว่า คุณเนี่ยเคยมีพ่อแม่ลูกหรือพี่น้องหรือแฟนหรือคู่สมรสเนี่ยเขาเป็นสปอนเซอร์ทำเรื่องยื่นขอกรีนคาร์ดให้กับคุณหรือไม่นะคะ ถ้ามีคุณก็ตอบ yes ถ้าไม่มีก็ตอบ no แล้วถ้าเกิดว่าเคยมีคนขออ่าขอเรียกว่าอาจจะมีแฟนขอวีซ่า เค วัน หรือมีคู่สมรสขอวีซ่า ซี อาร์ วัน ให้คุณ หรือว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกพี่น้องที่ขอใบเขียวให้กับคุณเนี่ย พอคุณตอบ yes ปุ๊บแล้วเนี่ย ก็ไปอธิบายในช่องที่เขาเขียนว่าให้ explain เนี่ยนะคะว่าใครเป็นคนขอให้คุณ แค่นั้นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เคยมีใครขอให้คุณก็ไปตอบ no ซึ่งดูดีๆเนี่ยมันไม่มีคำถามข้อไหนที่เกี่ยวข้องกับว่าคุณเคยสมัคร DV Lottery หรือเปล่านะ มันไม่เกี่ยวกัน พี่มดถึงได้บอกแล้วว่ามันวีซ่าคนละประเภทกันค่ะทุกคนคำถามที่พบบ่อยๆอีกคำถามหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าเราสมัครวีซ่าถาวรประเภทอื่นอยู่แล้ว เราสามารถที่จะสมัคร DV Lottery ด้วยได้หรือไม่ คำตอบก็คือได้ อ้างอิงข้อมูลจาก DV Lottery DV ปีล่าสุด สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะคะทุกคน เปิดไปนะคะ เปิดไปที่ เอฟ เอ คิว หน้า สิบสอง นะ คำถามที่ สิบเจ็ด นะคะทุกคนเขาในนี้เขาพูดเลยบอกว่า I'm already registered for an immigrant visa in another category. Can I still apply for the D V programs? คำตอบคือ yes นะ yes สมัครได้นะคะทุกคนไม่ผิดกติกา เพราะว่ามีคนที่พ่อแม่พี่น้องยื่น เค วัน วีซ่าให้แล้ว หรือว่าเป็นวีซ่าพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็จะมีมีคิวไง ซึ่งรอนานอาจจะบางคนรอนานหลายปี ถามว่าสมัคร DV Lottery ด้วยได้ไหม เพราะว่าอาจจะได้คิวเร็วกว่า ได้สิทธิ์เร็วกว่าเนี่ย สมัครได้นะคะ เอาล่ะ หวังว่าทุกคนจะได้คำตอบที่เคลียร์ใจกันหลายประเด็นแล้วนะคะ ก็ไปอวยพรให้ทุกคนไปสมัคร DV Lottery แล้วขอให้โชคดีได้รับเลือก DV Lottery ปี สองพันยี่สิบสาม นะจ๊ะ โอเคค่ะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่มดด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe ติดตามกัน กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะจ๊ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวพี่มดจะมาตอบคำถาม DV Lottery เพิ่มเติมอีกนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีวันดีๆ บ๊ายบาย